กระเบื้องสีสันต่างๆ ทั้งสีแดง สีน้ำเงิน และสีเขียว ที่ตกแต่งภายในวัดในกรุงเทพมหานคร สะท้อนถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าระหว่างไทยและจีน ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการรวบรวมวัตถุโบราณในเส้นทางสายไหมทางบกและทางทะเลในช่วงศตวรรษที่ 7 ถึง 13 ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าบริเวณทะเลจีน และอินเดีย
So this is the way how the
ในสมัยก่อนพ่อค้าชาว จีนมีการ
Thai people in the past, they combine or especially in the royal court.
ค้าขายสินค้า ต่างๆอย่างแก้ว เซรามิกเครื่อง ดนตรีอุปกรณ์ล่าสัตว์อุปกรณ์
However,
การเกษตรเฟอร์นิเจอร์
this is how the
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
people in the past, they combine or apply from the Chinese way
และ งานแกะสลัก โดยทางพิพิธภัณฑสถานแห่ง ชาติ มีการรวบรวม วัตถุโบราณต่างๆ
and very rare in the local of art, not only about art, but it's about tradition, culture, or even
ของจีนมาจัด แสดง คุณศุภ วรรณนงนุชภัณฑา รักษ์ประจำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครบอกว่า
knowledge.
สิ่งของล้ำค่าเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนคุณค่าทางศิลปะเท่านั้นแต่ยังบอกเล่าถึงประเพณีวัฒนธรรม
It can be reused as the decoration or ornament of the temple. For example, like Wat Arun.
วิถีชีวิตตลอดจน
It's not only in the museum that you can see the ceramic or the porcelain that import from China, but you can see it in the temple in Bangkok area.
ความรู้และ ปรัชญาจีน อย่างเช่นเซรามิกและเครื่องลายครามที่เป็นเครื่อง ราชบรรณาการใน สมัยก่อน เป็นสัญลักษณ์ ของชนชั้นขุนนาง
Wat Arun, or the Temple of Dawn,
ซึ่งบาง ประเภทต้องสั่ง ทำพิเศษจากจีน
a simple breathtaking sight
เป็นของมีราคาที่ ใช้บนโต๊ะอาหาร ในราชสำนัก
glistening radiantly over the waters of the mighty Chao Phraya River.
ต่อมา นำมาตกแต่งวัดต่างๆในกรุงเทพ อย่างวัดอรุณราชวราราม ที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องจากจีนนับล้านชิ้น
Puzzle. Millions of pieces of porcelain that were once
นอกจากนี้ก็ยังมีสถาปัตยกรรม
is a timeless architectural style, a mixture of Thai and Chinese culture.
และประติมากรรม ไทยจีนที่พบตาม วัดต่างๆ เป็นสิ่งสะท้อนถึงการหลอมรวมวิถีวัฒนธรรม
Exist together and how we live together.
ระหว่างไทยและจีนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน